สวัสดีครับ สวัสดีครับนะพบกับผมนะครับอ๊อดต้าเกษตรโบราณอินดี้นะครับ วันนี้เรามาให้อาหาร มดแดงกัน เท่าที่สังเกตการเลี้ยงมดแดงมานะครับนะหลายคลิปนะครับนะหลายอาจารย์ แล้วก็เรามาทำเองด้วยนะครับนะในบริบทของผมนะ ในบริการเลี้ยงไอ้มดแดงของผมก็คือมดแดงกินไข่นี่ครับนะ มันจะเป็นการใช้ อันนี้ไม่ได้ดราม่าใครนะ เป็นการใช้แบบกระปุกนะกระปุกด้วยแบบตั้งด้วย หรือแบบใส่กรงแบบนี้นะก็สามารถคิดว่าป้องกันศัตรูของ มดแดงได้ดีนะครับนะมดแดงก็เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ไข่ดี แต่สิ่งหนึ่งนะครับสิ่งหนึ่งที่มาวิเคราะห์กันอยู่แล้วก็มองในรูปแบบของผมนะก็คือ มดแดงเนี่ย นะครับนะ ตอนที่เราเอามาจากรังต่างต้นไม้เนี่ย มันแย่งที่อยู่อาศัยกันก่อน นะครับมันแย่งที่สุดอยู่อาศัยกันก่อน แย่งลงแย่งรังแย่งอะไรกันก่อน เพื่อสร้างลงสร้างรังกัน นะครับ แต่ว่าผมมาทำอยู่3อย่างก็คือว่า ใส่ในไอ้ขวดโหลด้วยนะครับเนาะขวดโหลด้วย แล้วก็ใส่ในโฟมด้วยนะครับเนาะกล่องโฟมก็คือเอากล่องโฟมมาทำได้พาดูกันเอากล่องโฟมมาก็กล่องโฟมธรรมดาฝาไม่มีก็เลยใช้สแลมครับนะสแลมมืดๆหน่อยปิดบนปิดล่างไว้แล้วก็ไปตั้งไว้แล้วก็เจาะรูครับนะ แล้วก็กระมังนะกระมังก็ใบละ20 บาทนะครับนะกระมังเก่าที่ใช้จากการให้อาหารมาก็มาเย็บติดกัน แล้วก็เจาะรู รู้สึกว่ามดแดงจะชอบมากก็คือกระมังกับลังโฟมเข้าไปก่อรังได้ดีมากนะครับก่อรังได้ดีมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะไม่เครียดแล้วก็ไม่ระแวง ส่วนถามว่าไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกขนโหลเข้าไหมก็เข้าเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้มันกำลังไข่เป็นมดงานกันอยู่ไข่ใหญ่ไม่มีนะครับนะ ไข่ใหญ่ไม่มีฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาให้อาหารนะครับนะมาให้อาหารมดแดงก่อน อันดับแรกก็คือจะมีน้ำครับนะน้ำนี่ผมใช้แบบ น้ำฝนนะครับช่วงนี้ใช้น้ำฝนก่อนครับน้ำฝนก่อนใส่ให้เต็มเลยนะผมใส่น้ำฝนแล้วก็มีน้ำหวานด้วยครับยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ขอเป็นน้ำหวาน นะครับเป็นน้ำหวานก็เทลงไป คือผมจะเปลี่ยนน้ำให้มาให้มดแดงทุก2 วัน 2 วันผมต้องเปลี่ยนน้ำมารู้สึกว่ามัน รู้สึกว่ามันจะ กินได้ดีนะครับนะหมายถึงว่ากินน้ำได้ดีแล้วก็กินอาหาร ได้มากขึ้นนะครับนะได้มากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ครับนะการที่เราทำรังใส่กระมังเนี่ย ผมโอเคมากนะ ผมโอเคกับการทำรังมดแดงใส่กระมังกับรังโฟมมากกว่าถึงแม้รังโฟมมันจะขาวข้างนอกใช่ไหมครับขาวข้างนอกก็จริงอยู่แต่เวลาเราปิดฝาปุ๊บเนี่ยครับนะซีลเลยก็แล้วแต่ครับซีลเลย ไม่ให้เลยครับปุ๊บแล้วเราเจาะรูแล้วเจาะรูเพื่อมันเข้าไปไข่ปุ๊บแล้วเรามองข้างในครับข้างในมันจะมืด มันเหมาะแก่การให้นางพญาเข้าไปไข่ เข้าไปคงเข้าไปไข่เข้าไปก็เวลามันสักชักยงชักใหญ่มันก็ง่ายมันชักยงชักใหญ่มันก็ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ติดเรื่อยๆเมื่อกระมังตัวนี้จะพาดูตอนอันแรกต้องให้อาหารก่อนครับอาหารวันนี้ก็ครับนะมีน้ำ3ช่องเนาะซื้อมาละ20 บาทแบบนี้ครับนะ3ช่องครับนะอาจจะเป็นน้ำหวานน้ำธรรมดาแล้วก็อาหารวันนี้ก็เปลี่ยนมาก็จะเป็นครับนะพอดีได้มาก็มีเศษข้าวครับนะเศษข้าวกับ หางก็นะหางปลาที่สดๆนะคือตายแล้วล่ะก็คือหางปลาบึกนะครับนะปลาบึกที่ผมทำเค็ม ทำปลาแดดเดียวมันเหลือมาก็เอามาแบ่งโอ้โหนี่กินเดียวผมอีกนะแถมเชื่อไหมครับ ผมหยิบถุงผิดมามีไข่มาด้วยครับไข่ปลาบึกไข่เบิ่มเทิมเลยครับเนี่ยติดมาด้วยครับนะก็เลยอ่ะมันมาแล้วก็มาไป หยิบใส่ครับนะอันละนิดอันละหน่อยไปก็พอครับนะ อาหารนี่ผมจะเปลี่ยนทุก3 วันเราจะไปให้ไม่เยอะนะ จะเปลี่ยนทุก3 วันทำไมผมไม่ให้ไม่เยอะเพราะว่าผมจะรู้พฤติกรรมว่ามันกินอะไรดีกว่ากัน แล้วก็กลัวมันกลิ่นเน่ารู้สึกว่าของเน่าเนี่ยมดแดงจะไม่เอากัน นะครับนะมดแดงจะไม่เอากันก็เลยจะให้ของสดเป็นหลักนะครับนะของสดนี่เป็นหลัก นี่ครับนะให้ของสดนี่เป็นหลักครับนะ ให้มันกินแบบนี้ดีกว่า ให้ไม่เยอะครับ3 วันครั้งหนึ่งครับนะดูด้วยว่ามันกินหมดหรือไม่ถ้าว่ามันกินหมดปุ๊บเราก็ค่อยเอาลดลงมา เพื่อว่าไม่ให้เกิดกลิ่นนะครับนะอาจจะล่อพวกอะไรก็มาก็แล้วแต่ครับนะ ที่อยู่ตามบ้านตามเมืองกันนะครับนะที่จะมันแต่บางคนถามผมว่าเอ๊ะ ทำไมอยู่ในเขาทำกันนะรายอาจารย์มาทำไมก็ทำเสร็จขดลงขดลงอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ บางทีท่านอาจจะเลี้ยงในห้องในห้องหรือเปล่าเวลาออกไปปุ๊บแสงอาจจะไม่เยอะใช่ไหมแสงอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ก็เลยทำให้มดแดงมันไม่เครียดมันก็เลยออกไข่ได้ดีนะครับนะแต่พอมันโปร่งไงมันโปร่งคราวนี้มันโปร่งแล้วเมื่อมาทำเสร็จมันก็เข้าอยู่ครับ แต่ว่าเอากระมังมาใส่มันเข้าดีกว่าตรงนี้เองครับมันเข้าดีกว่าตรงนี้เองนี่ครับการให้อาหารนะครับนะนี่ครับนะให้อาหาร อาจจะเป็นแบบนี้ครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับเราไปดูกันหน่อย นะครับนะนี่นะครับนี่นะครับเวลามันเข้าในกระมังแบบนี้มันจะเยอะมากเลยครับเนี่ยลองดูในกระมังก่อนเนาะนี่ครับนะ นี่ครับในกระมังที่ผมทำวันนะปกติผมทำครับเราใส่ขวดโหลถามว่าขวดโหลเข้าไหมขวดโหลก็เข้านะ ขวดโหลมันก็เข้าด้วยครับในขวดโหลก็เข้าดีเหมือนกัน นี่ครับนะขวดโหลก็เข้าดีเหมือนกันเข้าดีเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่เข้านะเข้าดีเหมือนกันครับเข้าไปเหมือนกันหมดทุกอย่างแต่ว่าเมื่อเราง้างกระมังขึ้นมาครับดูง้างกระมังใต้กระมังมันมืดขึ้นมาคือความอะไรก็ไม่รู้นะดูดิครับ ใต้กระมังกับรังเยอะกว่าแล้วก็ไข่เยอะกว่าด้วยครับครับนั่นไข่เยอะด้วยครับรู้สึกว่ากระมังมันจะโอมากกว่า ผมก็เลยทำใหม่ครับนะทำแบบใส่กระมังเลยนะครับนะใส่ในกระมังให้มันดีกว่านี่อยู่คนเดียวด้วยครับนะต้องขอทานอภัยอาจจะกุกกิกกุกกิกกันหน่อยนะครับนะอยู่คนเดียวด้วยทำคนเดียวนี่ครับนะ รู้สึกว่าการทำใส่อันนี้มันจะโอมากกว่า ผมก็เลยทำใส่กระมังดูแล้วก็รู้สึกว่าโอเคมากๆนะครับนะกับการทำเลี้ยงมดแดง ในกระมังแต่ว่าในกรงนะครับนะในกรงใส่กรงไว้เพื่อกันนกนะครับนะ กันนกกันแมลงกันจิ้งจกตุ๊กแกมากินเขานะครับนะ กันจิ้งจกตุ๊กแกมากินเขาก็เลยทำมา ให้เขากินไปนะครับนะอันนี้ของตัวนี้เนาะนี่น้ำวงน้ำหวานครับนะนี่ครับอาหารโอ้โหครับปลาเคนถึงที่ปลาบึกด้วยซ้ำไปน้ำหวานด้วย นะครับมากินกินดูพี่กิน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  รูดซิปหน่อยนะรูดซิปปืดขึ้นมาโอเคนะครับนะ ครับอาหารวิ่งมาเข้าไปแล้วแบบนี้ครับนะ นี่นะครับในการเลี้ยงในกระมังรู้สึกว่าจะโอเคมากกว่า อีกบ่อหนึ่งครับเอามาดูบ่อนี้กัน นี่ครับที่ทำใส่กระมังลังโฟมแบบนี้นะ เห็นนะครับ ที่ทำใส่กระมังลังโฟมรู้สึกว่าเขาจะโอมากๆเลย นี่กระมังแบบนี้ครับเนี่ย เข้าไปหน่อยนะที่กระมังแบบนี้ครับเนี่ย แล้วก็เจาะรูครับผมมีเจาะรูตรงนี้รูใหญ่กว่านะเพราะว่าเผื่อว่ามันเข้าเกาะรังเนี่ยผมจะได้เห็นว่ามันทำพฤติกรรมแบบไหนเป็นรูใหญ่ๆนี่นะก็เจาะรูอากาศข้างบนด้วยครับส่วนลังโฟมก็นี่ครับนะมันจะคุมแบบนี้ครับนะแต่มันสามารถมุดลอดเข้าไปได้ ในสแลมนะครับนะในสแลม รู้สึกว่ามันจะก่อรังดีกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นการกระปุกนะครับกระปุกเต็มนะครับนะ แต่รู้สึกว่ามันจะเครียดหน่อยนะ มันจะไม่ค่อยลงมากินอาหารนะครับนะไม่เหมือนในพวกกระมังแบบเนี้ยไอ้พวกกระมังเนี่ยลงมากินดี ขณะกระมังลงมากินดีนะเอาอาหารมาให้ก่อนนะครับนะรู้สึกว่าอาหารเนี่ยในกระมังจะกินดีกว่า แต่เราเวลาลากเข้าไปแล้วมันจะไม่เครียดกันรู้สึกว่ามันจะไม่เครียดนะ ในกระมังนี่จะไม่เครียดเท่าไหร่นะครับนะไม่เครียดเท่าไหร่ก็รู้สึกว่ามดแดงนะครับนะถ้าเราดูแลมันดีๆมันโอนะโอเคมากเลย นะครับนะ อันนี้ก็จะวางลงแบบนี้ครับนะ ก็จะวางลงไปเลยครับนะ ปึ๊บใส่วางไว้ขึ้นแบบนี้ปุ๊บ นะครับนะ หรือแม้แต่ครับนะแม้แต่เราจะไปวางอาหารบนลังบนที่ว่าไอ้กระมังเลยก็ได้ครับ ยิ่งดีครับไม่ต้องลากขึ้นไปเขาตื่นเช้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่มาเจอปุ๊บปั๊บขนไปเลยแบบเนี้ยใกล้กว่าครับ ใกล้กว่าอีกไม่ต้องวางข้างล่างกับพื้นก็ได้ครับไม่ต้องวิ่งขึ้นไปลงมันหนัก สู้เราส่งมันถึงบ้านเลย นะครับนะสู้เราส่งอาหารถึงบ้านจะดีกว่าบางทีคนอาจจะทำกลมแบบนี้2 คูณ 3สูง3 เมตรอย่างเงี้ยนะครับนะกว้าง2 เมตรมาแบบเนี้ย ครับนะเวลาเอาอาหารมาข้างล่างแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาแมลงมันด่ามันช้า ฉะนั้นวางกับที่นะครับตื่นเช้ามาหรือว่าอะไรมาออกมาเจอปุ๊บลากเข้าไปลากเข้าไป เร็วครับไวดีด้วยนะครับนะนี่นะครับกับการเลี้ยงแมลงไอ้เลี้ยงไอ้มดแดง เดี๋ยวผมจะทำใหม่ นะครับผมจะวางส่งเลยนะ นี่ครับนะผมจะวางไว้บนกระมังแบบนี้เลย ผมจะวางส่งแบบนี้ครับนะนี่ครับนะ ไปวางไว้บนกระมังแบบนี้นะผมจะวางส่งเลยครับเนี่ยจะวางส่งเอามาอีกถาดหนึ่งครับนะอันนั้นถาดหนึ่งอันนี้ถาดหนึ่งคือไม่ให้ลงกับพื้นดิน ให้ส่งเลยครับเนี่ยส่งขึ้นไปกินปุ๊บปั๊บเหมือนแบบนี้กำลังเข้ามาครับเนี่ย วางปุ๊บเขาจะเข้ามาเลยเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับวางปุ๊บเขาจะมากินเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยออกไปจากกระมังมากินง่ายกว่าอีกครับ ง่ายกว่าอีกผมว่าไม่ต้องไปวางขนาดนั้นก็ได้ครับนะ วางส่งให้มันเลย และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตดูนะครับนะ ที่สังเกตดูที่แรกผมบอกว่ามดแดงเนี่ย เวลาได้มาใหม่ๆเนี่ยจากรังใหม่ๆเนี่ย มันกัดกันเพราะปัญหารังกันแย่งกัน แต่มันยังไม่จบครับ เจออีกปัญหาหนึ่งครับ ปัญหาอะไรก็คือปัญหาที่ว่าเมื่อมันเข้ารังเสร็จปุ๊บปั๊บมาปุ๊บเนี่ย เวลามันกินอาหารเขาเนี่ยเวลามันกินอาหาร มดแดงแย่งกันอีกครับ กัดกัน คือเมื่ออธิบายว่าเมื่อว่ามันทำหนึ่งรังสองรังสามรังสี่รัง10รังเสร็จเนี่ยครับนะแต่ว่าอาหารมันมีที่เดียว นะครับ อาหารมันมีที่เดียว มันลงมากันลงมาเจอกันปุ๊บตรงอาหารปุ๊บกัดกัน กัดกันเพื่อแย่งอาหารไม่ใช่ว่าอาหารไม่พอนะแย่งความเป็นใหญ่ แย่งอาณาจักรคือแย่งพื้นที่น่ะกัดกันตายครับไอ้มดแดงมานั่งดูโอ้โหมันเป็นแบบนี้ขนาดทั้งที่มาจากต้นไม้เดียวกัน แต่ว่าเมื่อมันสร้างรังเสร็จแม่นางพญาไปแยกอยู่โน่นอยู่นี่ปุ๊บปั๊บมาจะมีนายเป็นของตัวเอง นายใครนายมันครับนี่นะครับนะนายใครนายมันเมื่อลงมากินอาหารปุ๊บกัดกันตายเยอะครับฉะนั้นผมเลยใช้วิธีการคือแบบเอากระมังไปตั้งไว้ใกล้ให้อยู่รังใครรังมันก็อาหารวางเทินเทินหมดเลย นะครับนะออกมาจะไม่ต้องไปแย่งกัน ไม่ต้องไปกัดกันนะครับนะแบบนี้จะดีกว่านะครับนะเอาทดลองดูครับคลิปนี้ดูแล้วมีความรู้ครับถ้าชอบใจคลิปนี้กดด้วยครับนะกดติดตามด้วยนะครับนะกด subscribe ด้วยมีของดีมาฝากตลอดกับเกษตรโบราณอินดี้นะครับนะ by อ๊อดต้านะครับนะจะหาความรู้ต่างๆ มามอบให้ทุกคนทุกท่านครับนะครับนะเดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นการผสมพันธุ์ปลานะครับสำหรับวันนี้ครับนะ เม้นมาได้ถูกผิดไม่ว่ากันนะครับนะคือการเริ่มสร้างอนาคตสร้างความเป็นไปได้ของธรรมชาติที่บรรพบุรุษทิ้งให้มาสวัสดีครับนะผมอ๊อดต้าเกษตรโบราณอินดี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเราติดตามผลงานของมดแดงเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ